สิวนะครับตอนนี้ช่วยหน่อยโปรกับเกมแท็บสวัสดีครับหรือเกมตัวเดี๋ยวผมจ้าเบนนะครับในวันนี้นี่เราจะมาทำการสร้างตัวละครนารูโตะกันนะครับเออซึ่งก็ผมไม่ได้สร้างหรอกที่จริง <laughs> ไปโหลดมาจากเวิร์กช็อปนะครับนะแล้วผมจะจับมันมาแต่งนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับนะมันไม่มีเครดิตบอกเฮ้ยมันมีอยู่นี่หว่า เออแต่นั่นแหละนะครับนะซึ่งเขาสร้างออกมาได้แบบโอ้โหสวยจริงนะครับของนารูโตะนะครับแล้วผมก็แต่งมันเพิ่มแต่ที่จริงมันไม่มีสีผิวอย่างนี้นะนะครับอันนี้คือผมแต่งมันเพิ่มนะครับนะอ่าเอาละนะนี่คือชุดที่เอ่อคนแต่งเขาได้แต่งมานะครับนะเออที่ผมต้องแต่งเพิ่มก็เพราะว่าหนึ่งก็คืออาวุธมันไม่เจ๋งพอแล้วก็เอ่อในเรื่องทางกายภาพนะครับมันยังกากอยู่นะครับที่จริงมันไม่เป็นอย่างนี้นะที่จริงทุกอย่างมันเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องแต่งให้นารูโตะเก่งกว่าเดิมและบวกอีกอย่างนะครับก็คือความสามารถในการแยกร่างนี่มันได้มีมาแล้วนะครับนั่นหมายความว่าคือตอนนี้นารูโตะนี่เข้าสุดๆนะครับนะซึ่งมันก็คือพลัง นี่ไงจับปีแยกร่างนะครับยิ่งเยอะยิ่งโหดนะครับยิ่งเยอะก็คือมันจะยิ่งเอ่อเอาพวกพลังแยกร่างของมันออกมาเยอะนะครับนะซึ่งเหมาะกับนารูโตะมากนะครับนะเอออ่ะซึ่งความสามารถของนารูโตะผมก็จะเอาก๊อปปี้ประมาณเท่านี้แหละอ่ะลองดูก๊อปปี้ประมาณเท่านี้เป็นยังไงวะตึ๊บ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 นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้พลังแยกร่างพันเงาโอ้โหโคตรเจ๋งโอ้โหผมบอกเลยความชิบหายกำลังจะมาเยือนนะครับนะนี่นี่นะครับหนุมานยังไม่เยอะเท่านี้นะครับแต่นารูโตะนี่บอกเลยว่า รู้เรื่องนะครับนะเออดูมันดูมันไอ้ยิงใส่มาได้เออ ไม่ตายหรอกกูบอกไว้ก่อนนะครับนะนารูโตะเก่ง เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะเอามาประมาณนี้แหละนะครับสำหรับนารูโตะแล้วที่สำคัญก็คือผมจะเอาความสามารถให้มันบิงได้นะครับนะก็คือแบบว่าให้มันแบบ อันนี้แบบว่าเหมือนพวกนารูโตะนินจาเขาทำกันนะฮะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่เอาละแยกร่างจึ๊ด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 แล้วพวกตัวแยกร่างของมันก็จะทำได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่นี่โอ้โห อุ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยดาวกระจายมาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ของใครอ่ะ เฮ้ยเครื่องเครื่องเครื่องกูแหลกเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมกูไม่เคยเจอโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เยอะเกินไปแล้วอันนี้เยอะเกินไปแล้วเอ้ยหยุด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 นะครับเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนมันคืออะไรแล้วตะกี้ดาวกระจายมันมาจากบนฟ้าได้ไงนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาออกให้มันเป็นสามพอนะครับสำหรับ copy อ่าดูดิตึ๊บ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 นี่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 เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยโคตรเจ๋งโอ้โหเฮ้ยของจริงว่ะนะครับโอ้โห นี่นี่นี่ตื้อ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 แล้วกดโกงแม่งเฮ้ยนารูโตะกูนะครับแล้วมันเอานี้มาได้ไงอะงงอะนะครับหรือว่ามันเป็นของคู่กันวะกับ ไอพลัง Assassin Proof อย่างนี้นะครับนะเอาหลังงั้นผมว่างานนี้มันแล้วแหละอ่ะแล้วต่อมาของนารูโตะเนี่ยผมจะเอาอะไรดีนะครับนะผมจะไม่ป้องกันชิวไม่เอาไม่เอาไม่เอานารูโตะวันนี้มีโกดนะครับนะเออโดดตะกี้ก็เอาไปแล้วแล้วก็ป้องกันระดับไหนดีระดับอ่าระดับสูงนะครับแต่ไม่ได้สูงสุดนะฮะเออแล้วก็ อะไรอีกนะครับท่านผู้ชมนารูโตะทำอะไรได้อีกนะครับมาหลบเก่งหลบเป็นด้วยเนาะนะครับนี่เอออ่ะความสามารถของผมก็จะมาเท่านี้แหละไม่เอามากไม่เอาน้อยจนเกินไปนะครับนะเออที่จริงนารูโตะเนี่ยมันจะต้องถือกระสุนวงจักรเนาะเออเราจะเอาดีมันไหมวะถ้าสมมติผมเอากระสุนวงจักรมันจะสู้ป่าวะนะครับอ่ะผมจะลองเอาเป็นกระสุนวงจักรดูนะครับนะนี่นะครับนะผมจะเอาเป็นกระสุนวงจักรดูนะครับนะแต่มันจะเป็นแบบอ่าเป็นตัวปล่อยกระโหลกนะครับก็คล้ายๆกระสุนวงจักรที่สุดละนี่นี่บวกกับแยกร่างมันจะเป็นยังไงวะปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมันจะเข้ามันจะอุ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาทำไมนี้ตกมาแทนวะเฮ้ยมันเป็นบั๊กแน่ๆเลยท่านผู้ชมมันเป็นบั๊กแน่ๆเลยอ่ะมีกระสุนวงจักรออกมาช่วยคุณคิดดูละกันดูดิโอ้โหแม่งโกงสัตว์แต่ขนาดนารูโตะกู <laughs> กระสุนวงจักรตกมาเป็นร้อยนะครับดีเตะหน้าเขาให้ดอกหนึ่งเอาดิเอาดิโอ้โหเสกลูกน้องมาได้ด้วยนะครับดูดิกระสุนวงจักรไปดิกระสุนวงจักรไปดิกระสุนวงจักรไปดิเอออ่ะเดี๋ยวผมไม่เอาดีกว่านะครับกระสุนวงจักรมันดูยังไงไม่รู้ไม่ค่อยเข้ากับมันนะครับนะเอาเป็นให้มันเป็นแบบว่าถือนี่ละกันนะครับนะถือดาวกระจายนะครับบวกกับบวกกับมีดสั้นนะครับนะแต่เป็นมีดของไอเผานี้ละกันนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวขอแต่งสีก่อนอ่ะเอาละนี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละมาดูกันนะครับนะนารูโตะแม่งถือดาบที่ตัวโอ้โหเอาเว้ยโอ้โหโกงสัตว์เจอนารูโตะเจอนารูโตะเป็นไงนี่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 โอ้โหดูดิเหมือนตัวแยกร่างมันคอยช่วยโยนนะครับนะดาวกระจายให้ดูดิดูดิโอ้โหเครื่องกูแรกแล้วเฮ้ยมึงจะปล่อยออกมาเยอะไอ้สัตว์เอาเป็นสองอันดีกว่าเนาะนะครับรู้สึกว่าจะอันตรายเกินไปแล้วนะครับสำหรับนารูโตะเนี่ยเครื่องกูจะระเบิดเพราะมึงแล้วนะครับนะดูอ่ะอ่ะนะนะเอาเป็นสองอันพอไหวไหมครับดูกันจึ๊บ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 โอ้โหวงสัตว์นี่นี่เอาดีเอาดีมาดิใครสู้กับกูเอาดิเอาดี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 เอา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 ดีมึงเอาปะล่ะเออนี่เรียบร้อยนะครับนะนารูโตะจัดการหมดเรียบร้อยต่อมาเรามาดูเรื่องกายภาพกายภาพนี่ผมได้ปรับไว้แล้วนะครับนารูโตะนี่ผมอยากให้มันเลือดประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะส่วนไซส์ก็ หนึ่งจุดสอง นะครับจะได้สูงประมาณหนึ่งหน่อยนะฮะแล้วน้ำหนักนี่ผมอยากให้มันอาประมาณสักอ่าไม่ให้ปิวมากนะครับนะอ่าห้าสิบนะครับส่วน speed เนี่ยนารูโตะเป็นนินจาที่เร็วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็สิบห้าแล้วกันนะครับนะสิบห้าดูที่สิบห้าจะเป็นยังไงปึ๊บปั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 ๊บเร็วแน่เร็วแน่นี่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 แน่ฟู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 โอ้โหหลายตัวนะครับใช้เวลาการจัดการในแป๊บเดียวนะครับนะโอ้โหเอาดิเอาดิดาวกระจายแม่งช่วยยิงนะครับนะโอ้โหโคตรโกงอ่ะโคตรโกงอ่ะอืมก็ประมาณนี้แหละนะครับส่วน Attack Speed ก็ร้อยแล้วก็ damage เป็นพันเลยนะครับนะอันนี้พันเยอะเกินไปไหมวะนะครับมันแยกร่างหลายตัวด้วยมันจะโกงเกินไปไหมวะก็ไม่โกงหรอกไม่เอาประมาณสักสี่ร้อยแล้วกันมันยังไม่ได้เก่งมากนะครับนะเออนะครับมันยังเป็นร่างเด็กอยู่นะครับร่างคิดนะฮะอ่ะเอาละสำหรับนารูโตะของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงในโลกแท็บนะ อ่าเอาละครับตอนนี้นารูโตะก็ได้ลงมาที่เมืองของแถบแล้วนะครับนะซึ่งนารูโตะจะต้องมาเจอกับพวกแรกพวกเหล่าซามูไรนะครับนารูโตะจะสู้ได้หรือเปล่านะครับซึ่งพวกเหล่าซามูไรนะครับนะสามารถปัดดาวกระจายได้อย่างสบายไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงรุยสุ่มมาแล้วโอ้โหนารูโตะเปิดก่อนได้เปรียบนะครับนารูโตะบอก แยกร่างแล้ว พวกเรายิงมาเร็วมันอยู่ตัวไหนว่าตัวไหนตัวจริงวะไอ้สัตว์นะครับตอนนี้เซนเซใช้พลังของตัวเองนะครับนะเพื่อเก็บพวกแยกร่างของนารูโตะก่อนนะครับซึ่งตอนนี้นารูโตะบอกโอ้โหก็ไม่ย่อท้อนะครับปล่อยออกมาเพียบเลยดูดิแม่งเยอะชิบหายนะครับ บอกเลยนะครับถ้าน้องๆบอกว่าพี่ไหนลองเอาเยอะๆเลยนะครับนะพี่บอกเลยว่าเครื่องพี่ระเบิดแน่นะครับนะสำหรับตัวแยกร่างเนี่ยดูดิแค่นี้ครับนะเอาแค่สองชุดนะแค่สองชุดของความสามารถคือก็เยอะชิบหายแล้วนะครับนี่แล้วก็มีโอ้โหช่วยโยนดาวกระจายอีกเครื่องกูแหลกกว่าเดิมเลยดูดิดูดิดูดิโอ้โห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 กูต้องปรับอะไรใหม่ไหมเนี่ยนะครับขนาดแค่กองทัพเท่านี้ยังทับเครื่องกูกระตุกอย่างนี้เลยปัดสัตว์เออแม่งเอ้ยจบแล้ว กดออกเดี๋ยวนี้เครื่องกูหายใจไม่ออกเครื่องกูหายใจไม่ออกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อ่ะเอาใหม่นะครับนะเครื่องกูแหลกมากเลยนะครับนะมันไม่ไหวจริงๆเลยว่ะนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาดาวกระจายออกดีกว่านะครับนะเออถ้าไม่มีดาวกระจายนะครับมันจะมันจะไม่ปล่อยอะไรขึ้นมาด้านบนนะครับนะเพราะว่าถ้ามันไม่มีของยิงไกลนะครับแต่มันก็ยังจะแลกแยกร่างได้อยู่นะฮะอ่ะผมคิดออกแล้วนะครับผมจะเอาพลังของ Dark Princess แล้วก็ปรับให้มันเป็นดาวกระจายแทนนะครับนะซึ่งมันจะไม่ทำให้นารูโตะนั้นปล่อยดาวกระจายที่มาจากบนท้องฟ้านะครับนะถามว่ามันเท่ไหมมันเท่จริงแหละนะครับนะแต่มันทำให้เครื่องผมแหลกนี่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 เรียบร้อยนะครับนะเออพอยิ่งบวกกับดาวกระจายที่ปล่อยลงมาท้องฟ้าแล้วก็บวกกับที่มันแยกร่างคือหนักชิบหายเลยนะครับนะเออดูดิแยกร่างผมก็จะตายบ้าบอยอยู่แล้วดูดิดูดิดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้สัตว์เยอะเกินไปแล้ว อ่าเอาละครับตอนนี้ก็ได้ปรับแต่งนารูโตะเรียนที่เรียบร้อยชุดแรกที่ต้องมาเจอก็คือเจอกับโอ้โหสตาร์แพทินัมกับโจทาโร่นะครับไปจัดการมันมาแล้วโอ้โหนารูโตะว่ามาด้านหลังนะครับกำลังจะช็อตด้านหลังนะครับจังหวะนี้ก็จะ โอ้เอาแล้วสตาร์แพทินัมโอ้โห ต่อยตายแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โหสตาร์แพทินัมแม่งต่อยโคตรแรงอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยสตาร์แพทินัมมึงโกงไปเนี่ยโอ้โกงนารูโตะกูชัดๆโอ้มาโดอะไรวะเนี่ยเอาโหเตะกระทั่ง ร่างตัวเองร่างตนตัวเองร่างต้นนะครับผมบ้าบอแล้วเนี่ยนะครับเออ อ่าเอาละครับยกที่สองนารูโตะบอกขอแก้มือเว้ยฟึบมาแล้วโอ้โหชนหน้าเพชรน้ำนะครับดอกเดียวเท่านั้นเลยเพชรน้ำต่อยโคตรเร็วเลยอะไรวะ เอาละครับข่าวนี้นารูโตะบอกเฮ้ยขอเริ่มใหม่อีกทีนึงตะกี้ยังไม่ได้แยกร่างก่อนเปิดเกมลุย ไปแล้วนะครับแยกร่างปั๊บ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 เรียบร้อยนะครับยังแพ้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยงงเลยเอ้ายังไม่ตายนี่หว่าเอ้าเอ้า หมายความว่าไงเนี่ยแล้ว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 ตะกี้คืออะไรวะ คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกนี้คือตัวอะเดี๋ยวพวกนี้ไม่ใช่ตัวตัวหลักเหรอ ตัวต้นคือตายหมดแล้วเหรออันนี้ใช่ตัวจริงไหมเนี่ยเอ้าแสดงว่าตัวจริงตายแล้วจริงๆนะครับนะสามตัวนั้นที่ขึ้นว่าบูชนะก็คือตายแล้วนะครับเออ ตะกี้คือตัวยักษ์ร่างนะครับกลับมาชนะพลิกเกมอีกทีนึงนะฮะเออโอ้โหแพ้โจโจ้เฉย เอาละงั้นแกต้องเจอกับบิกาจูจัดการมันโปเกมอน บิกาจูแบบมันอยู่หลังข้างในแล้วนะครับทุกคนหน้าโอ้โหโดนแล้วนะครับนะตอนนี้บิกาจูเอ๊ะมึงฆ่าหัวหน้ากูกูจะฆ่าไป โอ้โหปล่อยดาวกระจายไปแล้วครับบิกาจูปัดได้หมดนะครับนะบิกาจูบอกสบายสบายที่ตายอ่ะดิโอ้โหบิกาจูโดนรุมนะครับนะนารูโตะแม่งโกงสัตว์นะครับนะก็ไม่ได้โกงหรอกนะแต่มันแยกร่างแล้วมันเร็วมากนะครับนะ อ่ะเอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับนนทกนนทกบอกก็แค่ตัวกระจอกกระจอกที่สามารถแยกร่างได้ฉันชี้นิ้วไปแกก็ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาดิสองตัวเบิ้ลอุ้ย เกือบนะครับนนทกเกือบตายเกือบตายนารูโตะกูบอกไว้ก่อนเกือบตายนะครับตะกี้ นารูโตะบอกอืมแม่งเอ้ยเกือบตายแล้วตะกี้ไม่น่าประมาทมาเลย อ่ะงั้นผมจะกดอีกทีนะครับแบบไม่ slow ดูนะผมบอกเลยว่านารูโตะชนะปุ๊บ นี่ไงโดนสับหลังนะครับเพราะว่าการกด slow แต่ละครั้งนะครับมีผลทำให้เกมเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าถ้ากด slow ปุ๊บบอทมันล็อกเกมไว้แล้วนะครับนะว่าจะฆ่าเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีผลจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้นารูโตะชนะแต่ถ้าสมมติให้เริ่มใหม่อีกทีนึงเชื่อไหมว่านารูโตะก็ชนะดูนะปั๊บ นี่ไงเห็นไหมเล่นกี่ทีก็ชนะนะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับอาชัดชาติข้าคืออาชัดชาติไม่มีใครทำให้ฉันขยับได้เว้นแม้แต่แกไอ้นารูโตะเฮ้อเอานารูโตะบอกตื้อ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 จัดแม่งแล้วนี่เนี่ยสับไปดอกหนึ่งนะครับอาชัดชาติเป็นไงโอ้โหไม่มีผลไม่มีผลโอ้โหแกทำให้ฉันขยับไม่ได้หรอกไอ้พวกโง่นี่นี่นารูโตะโอ้โหแยกร่างร่างพันเงาพันเงาของจริงเงาจนเครื่องกูกระตุกแล้วไอ้สัตว์พอก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหตายตายเครื่องกูเครื่องกูไม่ไม่ไม่อย่าเด้งหน้าจอฟ้าเลยลูกอย่าเด้งหน้าจอฟ้าอย่าเด้งหน้าจอฟ้าอย่าเด้งอย่าเด้งอย่าเด้งอ๋อรู้แล้วรู้แล้วทำไมมันถึงแหลกด้วยนะครับมีผลนะครับนะผมไปปรับให้มันมีพายุนะครับนะเวลามันโกรธมันโกรธด้วยกันหมดเลยร้อยคน <laughs> ผมไปปรับในความสามารถพิเศษไงนะครับผมไปปรับโกรธกับอันนี้พลังของเรสรวมกันนะครับมันเลยเป็นบ้าคลั่งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเอาออกก่อนนะฮะ เอาละครับต่อมานารูโตะต้องมาเจอกับราชามังกรนะครับมังกรสีธาตุด้วยมาแล้วนารูโตะเย่ ข้าจะฆ่าเจ้า พลังพันเงาโอ้โหโดนรมไปนะครับเป็นไงนารูโตะยังไม่ตายแยกร่างซ้ำเลยครับ ตื้อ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 อ้าว ศึกตกลงมาตายอะไรพวกนี้นะครับนะโอ้จบแล้วนะครับนารูโตะ เอาละครับต่อมานารูโตะนะครับจะต้องมาเจอกับฮักบัสเตอร์นะครับนามาโทนี่สแตงงั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะเจาะหลังแกให้ดูเยี่ยโอ้โหโดนยิงไปดอกนึงนารูโตะไม่เป็นไรนี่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 โอ้โหใครชนะ โอ้ยแป๊บเดียวฮักบัสเตอร์ตายนะครับนะเพราะว่ามันเหมือนรวมโบ combo เลยนารูโตะตีประมาณสี่ร้อยลองคิดดูดูดิมีประมาณสิบตัวใส่ไปสี่พันอ่ะ <laughs> ครั้งเดียวอ่ะเออโคตรเยอะเลยนะครับนะ อันต่อมานารูโตะต้องมาเจอกับกองทัพไททันดูสิจะเป็นยังไงนารูโตะจัดการมันโอ้โหนะครับมึงไปไหนของมึงเนี่ยกล้องนะครับมาแล้วนารูโตะวุ่มว้าไปแล้วนะครับจากด้านหลังไททันยังไม่รู้ตัวนะครับนารูโตะเริ่มจากสับตัวแรกก่อนนะครับนี่เนี่ยนี่ดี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 มาเดี๋ยวนารูโตะแยกร่างนะครับนะพยายามรอไททันนะไททันบอกงงเลยเทียบว่า ตัวจริงมันอยู่ไหน นารูโตะเร็วมากนะครับนะดูดิว้าวดูมันแยกร่างดิท่านผู้ชมมึงจะให้เครื่องกูแหลกหรือยังไงโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหชุลมุนวุ่นวายกันจริงๆเลยนะครับนะชุดนี้นะครับ อ่ะดูดูดู ดูดูดูอ่ะดูดูเอออ่ะอืมอ่ะอ้าวเครื่องกูไปละเออเอา อ่ะไม่เป็นไรงั้นเจอกับเอเรนนะครับเอเรนมาแล้วโอ้โหว่าไปด้านหลังนะครับนารูโตะกำลังจะสับท้ายทอยจุดอ่อนของไททันแต่เอเรนหันมาพอดีนะครับโคตรเท่เลยจังหวะนี้จริงโอ้โหเอาเว้ยเอเรนบอกโอ้โหโดนดาวกระจายไปนะครับเรียบร้อยเอเรนแอะตายนะครับยังไงไททันก็ต้องช้ากว่าฉันอยู่ดีแหละนารูโตะบอกอืม อ่ะงั้นเจอกับไททันสามตัวไปเลยนะครับเอเรนกับไททันเปราะนะครับแล้วก็ไททันหญิงนะครับตอนนี้เอเรนกำลังโอ้ยบอก โอ้ยเอเรนเยเกอร์ต่อยไม่โดนต่อยโดนไอ้นี่แทนนะครับโอ้มึงต่อยกูทำไมเนี่ยโอ้เราต้องลุมมันไม่ใช่เหรอนี่แยกร่างแยกร่างเฮ้ยตัวจริงมันอยู่ไหนวะเนี่ยตัวจริงมันอยู่ไหนตัวจริงมันอยู่ไหนตัวตัวจริงมันอยู่ไหน เราสู้มันไม่ได้ตอนนี้ครับไททันหญิงโกรธแล้วนะครับนะไม่มี skill ไหนที่จะใส่ได้นารูโตะนะครับพยายามที่เอ้ยดูมันเร็วพวกเราเออมันโกรธแล้วทำไมเราใส่มันไม่ได้นะครับโอ้โหตอนนี้เราโตะก็โกรธเหมือนกันนะครับนะเออพอยิ่งโกรธกูบอกเลยว่าเครื่องกูยิ่งจะพังนะครับนะเพราะนั่นหมายความว่าร้อยตัวโกรธร้อยตัวดาวกระจายจะปล่อยเร็วขึ้นและแรงขึ้นนะครับนะโอ้เกมนี้แม่งจะจบยังไงวะเนี่ยกูพอดีกว่านะครับนะไม่ไหวเดี๋ยวเครื่องระเบิดมาทำไง อ่ะผมรู้แล้วว่าผมจะแก้สถานการณ์ยังไงนะครับนะผมต้องไม่ให้นารูโตะมันโกรธนะครับนะพอมันไม่โกรธมันจะไม่ปล่อยดาวกระจายรัวๆนะครับนะเออนะครับนะนี่เอาออกไปเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะแก้สถานการณ์ได้นะ อ่ะเอาละต่อมาลองซูเปอร์ฮีโร่รุมมันเลยนะครับนะเออดูซิจะเป็นยังไงนะครับเราซูเปอร์ฮีโร่รุมจัดนารูโตะตัวเดียวนะครับนะรุยมาแล้วโอ้โหจับทันไหมเราบอกเลยไม่มีตัวไหนสู้โอ้โหกัปตันมาเวลนะครับพยายามจะพุ่งชนนะครับสตาร์ลอร์ดแม่งไปไหนก็ไม่รู้นะครับจังหวะนี้ใส่กันแหลกแล้วเอ้านารูโตะกูนารูโตะกูหายนารูโตะกูไปแล้วนะครับตาย ไม่ได้นะครับมันต้องเริ่มใหม่อีกทีนึงนะครับแต่กี้นารูโตะมันจมดินเฉยๆกูจมดินเฉยๆกูยังไม่ได้ตายเว้ยเงาแยกร่างมาสักทีเร็ว เอาตายนะครับนะ เฮ้ย ยังไงก็ไม่สู้นะพวกมาเวลนะครับนะเพราะว่ามันมีกัปตันมาเวลอยู่ไงนะครับนะชนแหลกนะครับตัวนี้ อ่าท่านผู้ชมงั้นเจอกับไอรอนแมนดูที่จะเป็นยังไงนะครับปุ๊บมาแล้วไอรอนแมน โอ้โหไอรอนแมนบอกกูตายเลยนะครับมันด้านหลังจากนี้นะครับนะโดนพลังตัวเองด้วยดีนี่แยกร่างโชว์นะครับนะฝนตกอีกแล้วไอ้สัตว์เก็บผ้า อ่ะเอาละต่อมานารูโตะลองเจอกับพวกเราใจแอนดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับไปลุยมันมาแล้วนารูโตะปั๊บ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 สบายมากกูบอกเลยว่าเครื่องผมจะไม่แหลกอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เอาโกรธแล้วนะครับนะมันคงจะไม่มีปัญหานะครับตอนนี้นารูโตะโอ้โหแยกร่างแป๊บเดียวแป๊บเดียวเก็บหมดเลยนะครับนะมันแบบมันเร็วจริงอะนะครับนะดูดิดูดิดูดิโอ้โห นะครับนะออกลูกออกผลได้เยอะจริงๆเลยนะครับนะ อ่ะเอาหลังงั้นมึงเจอกับพญาครุฑไปเลยนะครับพญาครุฑเออฉันจะพุ่งแกใส่แกไอ้หนูโอ้ยมันอยู่ด้านหลังได้ไงวะเฮ้ยตะกี้มันอยู่ด้านหน้าเราอยู่เลยก็กูเป็นนารูโตะไงรู้จักนินจาเปล่าเคยดูไหมนารูโตะอ่ะ V R ไฟ ไอ ดับเบิล D เตนี่ก็ตัวเฮ้ยใครชนะเฮ้ยนารูโตะชนะ เฮ้ยครุฑแพ้ว่ะนะครับโอ้โห ไม่สู้อ่ะเจอ มึงเจอพลังเงาแยกร่างนะครับนะกับสับแรงด้วยนะครับโอ้โหคอมโบก็ชิบโหดชิบหาย เอาครับต่อมาเจอกับไอ้ปืนไอ้ปืนบอกเออฉันอยากดูดยาเออหนวดฉันขึ้นเพราะโควิดกักตัวฉันเออแกตายเออแกรู้จักฉันน้อยเกินไปโอ้ใส่เข้ามาเลยไม่ตายหรอกอ่ะ อืมนี่ไงมึงตายแล้วนะครับนะโดนนารูโตะเก็บนะครับ แกมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียวนารูโตะแยกร่างพันเงางั้นเราจะไม่เคยเจอคาถานี้งั้นเจอพลังปอบผีฟ้าของฉันหน่อยเป็นไงแกตายนี่กำลังจะยื่นมือขึ้นเฮ้ยมันว่ามาด้านหลังเราว่ามันได้ไงวะไอ้หนูนี่นี่โดนระเบิดตัวไปดินารูโตะโดนทุ่มจับไปนะครับเรียบร้อยนะครับนะนารูโตะก็ยังต้องซิโรราบให้กับปอบผีฟ้าเราอยู่ดีนะครับนะปอบผีฟ้าเก่งจริงนะครับนะ อ่ะเจอปอบผีฟ้าแล้วก็ต้องเจอกับซุปเปอร์ชาวนาซุปเปอร์ชาวนาถึงกับโอ้โหวกกลับทันทีนะครับซุปเปอร์ชาวนาตาฉันเร็วอยู่นะ <laughs> ถึงแกจะว้ามาด้านหลังฉันฉันก็อัดกันได้นี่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 โอ้โอ้นารูโตะพยายามแยกร่างหลอกนะครับนะพยายามแยกร่างหลอกชาวนานะครับนะแต่บักชาซุปเปอร์ชาวนาก็โอ้ยยังงงแพ้นะครับตายไปดีนะครับนะโอ้ซุปเปอร์ชาวนาตัวไหนที่ตีระยะใกล้ผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์แพ้มันสูงนะครับนะเออดูดิ ฮะ เสร็จนารูโตะนะครับ อ่าเอาละครับแล้วศึกนี้นะครับจบกันไปที่ตื่นตื่นตื่นหนุมานถวายแหวนมาแล้วดูซิเจอกับนารูโตะจะเป็นยังไงนะครับโอ้ยหนุมานใส่ก่อนนารูโตะมาครับมาวิ่งต่อด้านหลังนะครับนารูโตะหนุมานถึงกับงงเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงมันเป็นไปได้ไงก็กลัวว่ากูเป็นนารูโตะยังไงล่ะมึงทำแบบกูได้ไหมเฮ้ยมึงคิดว่ากูทำอย่างมึงไม่ได้เหรอกูมันหนุมานนะเฟ้ยนี่โอ้โหใส่กันแรงนะครับ ผมบอกเลยว่าหนุมานเลือดเยอะกว่าแต่ตอนนี้หนุมานกำลังจะตายก่อนแล้วนะครับหนุมานโกรธนะครับใช้พลังพายุวายุของตัวเองนะครับนะพลังลมแต่นารูโตะบอกไม่สะเทือนนะครับเพราะว่านารูโตะนะครับมีพลังเงาแยกร่างนะครับนะเออเรียบร้อยเอาเอาเอาคืออะไรนี่คืออะไรนี่โอ้โอ้ยตะกี้ตัวปลอม กูได้คนสู้แบบแบบเรียบง่ายนะครับนะแต่ที่ไหนได้นะครับมันตะลุมบอลกันตรงนี้นะครับนะเออกูไอไอหนุมานก็แยกร่างมาสู้กับนารูโตะแต่นารูโตะนะครับเห็นได้ชัดว่านารูโตะแยกร่างได้เยอะกว่านะครับเพราะมีคาถาพันเงานะครับนี่นี่นี่ตอนนี้นะครับยังไม่รู้นะครับว่าฝ่ายไหนจะชนะแสดงว่าตะกี้ตัวพายุก็คือตัวปลอมนะครับนะเออดูดิดูดิ เออ เออนะครับเครื่องกูไปแล้วนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะก็ผมสรุปผลไม่ได้จริงๆว่าว่าใครจะชนะนะครับระหว่างสองคนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินแล้วกันนะครับและคาดเดากันนะครับว่าทั้งสองตัวนี้ใครจะเก่งกว่ากันแล้วใครจะเป็นผู้ชนะครับนะเออนะครับอ่ะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเครื่องผมจะพังไปมากกว่านี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบาย